สวัสดีครับ วันนี้พบกับโอ๋วิทยาฟาร์มอีกแล้วครับ วันนี้มาส่งไก่เหมือนเดิมครับ เจ้าแจ้นะครับ เป็นสาย ธนพล ชนนพลักษ์ 44,000 2 ครั้งนะครับ บวกกับแม่คำแพงนะครับ ผมไม่ชอบที่มันแจ้นะครับ ก็แบ่งไปให้น้องครับที่ระยอง มาถึงเรื่องที่จองไก่นะครับ พี่ๆที่จองไก่เข้ามา ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ ผู้ใหญ่บ้านประกาศทุกวันนะครับ ก็ขอเลื่อนไปก่อนนะครับ โควิดร้ายจริงๆครับ ผู้ใหญ่บ้านประกาศทุกเช้าครับ ให้เฝ้าระวังช่วยกันครับทั้งหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็พักเรื่องไก่ไปนะครับจนกว่าโควิดจะซานะครับ ไก่มันต้องคัดกับซุ้มอื่นนะครับ ถ้าคัดแค่ตัวเองมันก็ไม่รู้ว่าเก่งหรือไม่เก่งนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบคัดเองนะครับ ชอบไปคัดกับเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้ก็ระบาดหนักนะครับ เชียงรายเพิ่งโดนไปเมื่อวานนี้นะครับ เริ่มประกาศพื้นที่เสี่ยงแล้วนะครับ ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็ไม่ค่อยออกจากซุ้มแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ช่วงนี้ผมก็มาเน้นผ้าปิดจมูกนะครับ นี่นะครับ มีที่ใส่แผ่นรองของเซเว่นด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวกันนะครับ นี่ครับมันก็ใส่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำแค่100,000 ชิ้นนะครับ ไอ้รอบนี้นะครับ ยอดจองก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานเข้ามา10,000 ชิ้นนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เราใส่แผ่นกรองข้างในได้นะครับ ผ้าตัวนี้ก็กันน้ำลายกันน้ำอะไรได้นะครับ ก็ประมาณนึงนะครับ เป็นผ้าประดาน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าสั่งเป็นโหลนะครับ ก็จะถูกอยู่นะครับ ก็จะตกชิ้นละ10 บาท ไม่รวมค่าส่งก็ประมาณไม่เกิน15 บาทนะครับ นี่นะครับ สามารถใส่แผ่นรองได้นะครับ ก็จะคะสีไปให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ FC ของโอ๋วิทยาฟาร์มคนไหนสนใจก็ทักกันส่งมาได้นะครับ ว่าเอาไปเป็นโหลอย่างนี้คุ้มนะครับ ถ้าขายเป็นชิ้นผมขายชิ้นละ20 ถึง 25 บาทนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากก็สั่งเป็นโหลครับ มีหลายสีนะครับ มีลายเรียบๆก็มีวันนี้ก็ใส่มาแค่อันเดียวนะครับ นี่ครับ สามารถใส่แผ่นกรอง ไอ้ ผ้า ที่เซเว่นได้นะครับ ที่เขาซื้อเป็นกล่องครับ ใส่ไม่ต้องซักก็ได้นะครับ แต่ถ้าคนซักใส่ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็พูดถึงเรื่องไก่ ลูกไก่ 3-4 เดือน มีพี่ก็ทักมานะครับ ก็อยากได้วัดดวง สักวันผมคงได้แบ่งนะครับ เพราะว่าถามกันมาเยอะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่าไก่คอกหนึ่งมันเก่ง ไม่เท่ากันนะครับ บอกแค่นี้ครับ ถ้าอยากวัดดวงก็ไม่เป็นไร นี่แหละครับ แต่มันจะเสียตอนที่ว่า เอ๊ะคอกหนึ่งทำไมเก่ง2ตัว3ตัว บางคนก็ไปคอกหนึ่งเก่งเยอะ มันก็มีนี่แหละครับ ถ้าเอารอผมคัดก็ โอเค ผ่าน ได้ก็จะแบบนั้นก็จะไม่เสียเวลา แต่สำหรับคนชอบเสี่ยงนะครับ หลายคนนะครับ เดี๋ยว รอผม พร้อมผมจะเปิดแบ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ยังไงก็อย่าลืม สั่งเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0869232939 นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ หรือแอดไลน์มาก็ได้ครับ เบอร์นี้ก็เบอร์ไลน์ครับ ทางโอ๋วิทยาฟาร์ม ตอนนี้ก็จะไปเน้นเรื่องนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าทำไม่ทันนะครับ <laughs> วันๆก็ยุ่งแต่ตรงนี้ครับ จะออกไปคัดไก่ก็กลัวนะครับ โควิด <sighs> ทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ โอ้โห ช่วงนี้ ระบาดเร็วมากนะครับ มันเป็นมันก็ ไม่เป็นไรหรอก มันเสียเวลานะครับ กว่าจะหายนะครับ กว่าจะฟื้นตัว ค่ารักษา ไหนเราก็จะหาเงินอีกเนาะ เนี่ยเข้าใจนะครับ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ชาวไก่ชน ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้โอ๋วิทยาฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ